ขึ้นนะครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะทำทีว่ามาซื้อทองคำครับปิดบังใบหน้าด้วยหน้ากากอนามัยนี่ฮะ คว้าไปแล้วครับออกไปครับสุดท้ายครับเดี๋ยวให้ดูดีๆฮะคือเจ้าของเองก็วิ่งตามกันไปนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเผยให้เห็นพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุเป็นชาย รูปร่างสูงเลยนะครับทำทีเข้ามาซื้อทองคำรูปพรรณพร้อมกับเลือกดูทองภายในร้านทองวชิระ777 สาขาบ้านดอน ถนนกสิกรทุ่งสร้างเขตเทศบาลนครขอนแก่นก่อนที่จะอาศัยจังหวะคว้าทองรูปพรรณนะฮะน้ำหนัก2 บาทเนี่ย1เส้นวิ่งหลบหนีออกมาจากในร้านนะครับแล้วขณะนั้นคือว่าเจ้าของร้านและพนักงานร้านก็วิ่งตามนะครับพร้อมกับ ได้ร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจมา เห็นพอดีครับสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ ทราบชื่อก็คือว่านายสุชาติมาประแตครับอายุ31 ปีเป็นชาวอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ นางสาวปานิสราศรีใจเจ้าของร้านทองวชิระเขาบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยชายคนนี้ได้มาด้อมๆมองๆอยู่ที่หน้าร้านทองก่อนที่จะเข้ามาภายในร้านก็ทำทีนะครับมาขอซื้อทองคำแล้วก็เลือกดูทองนี่แหละกระทั่งครับก่อเหตุชิงทองเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นพร้อมกับของกลางทองรูปพรรณนะครับน้ำหนัก2 บาทแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยนะครับ
ค่ะทางพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นบอกว่าจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุให้การอ้างว่าเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะคะเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเป็นไงคะคุณธีรเดชคุณผู้ชมขนาดมีลูกกรงเหล็ก กั้นนะคะคือกั้นลูกกรงเหล็กเนี่ยกั้นเฉพาะไม่ให้ข้ามเคาน์เตอร์ไปกวาดเอาทองที่อยู่ข้างหลังไงคะ
ครับ
แต่ว่ามันป้องกัน
ประตูนี่สิ
นี่คือกระตุกออกไปจากถาดจากมือแล้วก็วิ่งไปเลยแล้วประตูก็ใช้แบบไม่ได้ล็อก
ครับเจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำนะครับว่าร้านทองร้านไหนฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือว่าตามห้างสรรพสินค้าซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนมาก ควรที่จะมีการติดตั้งลูกกรงคล้ายๆกับร้านทองเมื่อสักครู่นี้แต่ไม่พอ อาจจะต้องมีประตูอัตโนมัติด้วยหรือเปล่า ก็คือว่าใครเข้ามาได้เนี่ยคือว่าคนข้างในก็กด ให้สามารถเปิดเข้ามาได้ แล้วพอลูกค้าเข้ามาแล้วก็กดปิดนะฮะ
ล็อกไว้เลยค่ะ
ทีนี้คว้าไปเท่าไหร่ฮะก็ชนปั้งไปฮะออกไม่ได้
คือถ้าเกิดว่าไม่ขอออกไปดีๆเนี่ยนะคะก็จะออกไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็จะขอออกไปเนี่ยอันนั้นน่ะได้ก็จะต้องให้ทางเจ้าของร้านหรือว่าพนักงานในร้านเนี่ยกดเปิดก่อน
ครับ ครับ
ถึงจะออกไปได้แต่ว่าอันนี้เขาใช้ประตูธรรมดา แล้วก็ปรูดออกไปเลย
เปิดง่ายแล้วนี่เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพเปิดค้างไว้ด้วยเนาะ ก็เตือนภัยกันนะครับ